พีเคเผยหลังมีเรียนตอบสถานะสูญเสียสามีเข้าใจหัวอก ออกงานด้วยกันแล้วจับตาพีเคมีเรียน ตอบสถานะสูญเสียสามีเข้าใจหัวอก ปรากฏตัวออกงานด้วยกันพีเคเผยหลังมีเรียนตอบสถานะสูญเสียสามี เข้าใจความรู้สึกขอคนอยู่ด้วยมีความสุข จากกรณีสาวลูกครึ่งไทยเดนมาร์กมีเรียน สาวที่กำลังถูกจับตามองอยู่เคียงข้างพิธีกรดังพีเคปิยวัฒน์โปรไฟล์เป็นเจ้าของบริษัทน้ำมันมะพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ เพิ่งออกมาเผยถึงสัมพันธ์พีเคว่ารู้จักกันมานานกว่า เจ็ด ปี ทราบว่าพีเคอยู่ช่วงที่เสียใจมากและตนก็กำลังสูญเสียสามีมาก่อนเลยเข้าใจความรู้สึก และได้ทักไปถามว่าอยากให้อยู่เป็นเพื่อนไหม ฝ่ายชายก็ตอบกลับมาว่า please ส่วนข้อความ I'm not Jolie ที่เสื้อเป็น inside joke ของเรากับ พี เค ช่วงไปพัทยาพาเขาไปเดิน Walking Street พอไปที่ไอคอนสยามคนมอง พี เค แบบยิ้มให้ แต่มองเราตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า เสื้อบอกว่า I'm not Jolie ไม่ได้ตั้งใจเป็นข่าว ถามว่ากลัวไหม คนจะมองไม่ดี เราไม่ได้ชอบวงการ แต่อินกับการทำธุรกิจมันไม่ได้มีผลกับอนาคต ปัจจุบันมีเรียนเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว มีลูกสาววัยน่ารักหนึ่งคน เนื่องจากสามีเสียชีวิต ตั้งแต่เพิ่งคลอดลูกได้หนึ่งเดือน ล่าสุด พีเคออกงานพิธีกรครั้งแรกหลังตกเป็นประเด็นร้อนมาอย่างต่อเนื่อง โดยมีเรียนได้ไปออกงานด้วยขณะที่ห้องข่าวบันเทิง Workpoint ได้สอบถาม พีเคโดยตรง เจ้าตัวเผยสั้นๆว่าไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ และยืนยันข้อมูลตามที่ฝ่ายหญิงได้ตอบคำถามกับสื่อไปค่ะ ก็เป็นการเปิดเผยความสัมพันธ์ระหว่าง พีเคปิยวัฒน์กับมีเรียนนะคะ โดย พีเคได้บอกว่าได้รู้จักฝ่ายหญิงมาเป็นเวลา เจ็ด ปีแล้ว และในขณะเดียวกันที่ตนเองนั้นกำลังอยู่ในช่วงที่ทุกข์ใจ ฝ่ายหญิงก็ได้โทรมาและถาม จากนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการคบหาดูใจกันนะคะ แต่ว่าทั้งคู่นั้นจะเป็นอย่างไร เราก็คงต้องรอลุ้นกันต่อไปค่ะว่าทั้งสองนั้นเคมีเข้ากันได้หรือเปล่า เราก็คงต้องรอลุ้นกันต่อไปค่ะ